อากับสวัสด,ดีพ่อแม่พี่นออ้องเบิร์ดคุณต้นเมนี่ับผมในสองซิมูเลเตอร์สีมาซ้อนโดดฝุดดนดด่นเพชรอีเนอร์จีเอสามหาเนาะมันกับโบมี่ยังอยากได้เนาะอันนี้กด,ด,ดิน,นขอบพุ่มขึ้นล่ง n g เขาเงาะอ๋อขนาดระบบเกียร์มีสองเกียร์เนาะเกียร์หนึ่งสองตัวนี้กันดึงมาลังหนึ่งกับสองส่วนตัวนี้มีแต่ไปหนาะถ้อยลังเก็บนี่มันไปหาส่วนอาเนี่ยันถ้อยลัง กับบุมีอย่างนั่นมันเลยอยาอันนี้ขึ้นนี่ขึ้นลงแต่มันก็มีงาเถางาออข้างเสียเดียวเอาเถาเดี๋ ก็ bon, p. P ่าห้าสิไปเอาเกียร์อีกนึงนเอ่ะตัวนี้ไปนะไอนนี้ก็ถอยหลังตรงก้นตรงกลางนี่มันเด็กวางขนาบเขาเหยียบ ตอนนั้นสิขเข่าเกียร์ในห้องตรงเหียบชัดกับรอนร้อยหนึ่งอันนี้เบรกอันนี้คันเด้งหน้นาจอมันก็บมีแตอร์เฉียดเข็มก๊อมหอนอันนี้เข็มน้ำมันเข็มมิเตอร์ส่วนเบรกมือมันก็สิอยู่เอย้างซ้ายมือดึงเข้ามา ก็ง่ายๆครับฟุกเด็บนี่สำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอจบคลิปไปเทียงนี่เนาะจะได้กะพแม่พี่น้องเขามาเบิงเนะ่ยก็กดติดตามกดไลคดด์กดติดตามใหเนะี่ย